นี่
บอกกะละมังคดเข่า
นี่
หูจักบ่ บอกกะละมังคดเข่า
โอ้กะละมังอะตามังอะตามังอะ
ปู
กินไปห้าสิบตังค์โอ้ย
นี่
ปูแล้วพ่อตอนนี้
เอ้ย เมา
บ่ฮู้
พ่อ
บ่ฮู้ไปไหน
เมาเอาเมา
ปู
บ่เจอสู
ปูเจอพ่อปะ เจอพ่อรอดปะ พ่อรอดอะเจอพ่อรอดไหม
ยัง ยังบ่เห็นบ่
ไม่เห็นพ่อรอดเข้าไปอยู่เข้าดาวดึง
อืม บ่จัก
พ่อรอดไปอยู่กับพระ
บ่เจอบ่เจอ
อืม
เว้าเบาได้ยิน
บ่รู้จัก
แม่แม่เว้าดังนะ
บ่เห็นบ่เห็นดอก
ปกติแม่เว้าดังนะ
พ่อรอดไปอยู่กับพระ
อืม
นี่เว้าเบาได้ยิน
เอาเว้า
อืม
พอรอดพอรอดตายเมื่อแรกอะ
เหล่าขี้ไต
เออ
ที่กลับมาบ้านอะ
ขี้ไต ตะผ้าเนี่ย
ฝันเขาฝันฝันพ่อรอดแต่ยืนอยู่กับพระเรียงเป็นแถวขึ้นไปบนเนี้ย เขาเลยห้ามพ่อไปอยู่ไหนพ่อบอกไปอยู่เข้าดาวดึงกับพระ พ่อพ่อพ่อเขาไปจำศีลอยู่กับพระ
บ่เห็นนะ บ่เห็นนะ
เออนะบ่เห็นเขาหรอก
เออ
ถ้าปูอยู่ตรงตรงเนี้ยปูจะเป็นพ่อพอพ่อเขาไปเป็นเทวดาอยู่กับพระอยู่บนเข้าดาวดึงนู่น
อืม
เออไปเบิ่งเจ้าอ่ะเจ้าเขาบอกว่าพ่อเขาไปจำศีลอยู่กับ
เขาคน เขาคน คนบุญ
อยู่กับเทวดา
เขาคนบุญเขาเขาคนบุญเออเขาคนบุญ
เออ พ่อเขาสบายแล้ว อืม
เฮานี่มัน คนธรรมดาบ่คือเขา
แล้วยา
คือยาคือยา
ยายาพาไปไหนอะ
ยาผ้าเขาก็ไป
ไปอยู่ไหน
จำศีลอยู่พงมะเดื่อ
อ้าวเรื่องจริงเลยเอ๊ะเมื่อกี้เขาบอกแบบนี้
อืม อืม
อืม
จำได้บ่
จำศีล
อืม
เนี่ยอยู่อาทิเขาดี
นะจำได้ว่าทีเอนะตรงเนี้ย
อืม
ฮะปู
อืม
อืม
บอกยา
อยู่อาทิอะ
จำศีลอยู่พงมะเดื่อ
ผ่าจำสิ้นผมมาเดือ
อืม
อาทิเขาดี
บ่บ่ลืมด้วย
อืม ว้าวนี่ขนลุกว่ะ ว่าเขาเอา ไป
ปู
จำศีล
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังเขาว่าว่า
อยู่พงมะเดื่อ
จำสิ้นก็ดีไง
ฮู้บ่ ฮู้บ่
อืม
โตบ่ฮู้เลย
บ่
อื
หูแต่อาทิเขาอยู่นั่นน่ะ
ม ไปจำศีลอยู่นู่นพงมะเดื่อ
จำสิ้นก็ดีแล้วไง
เออพงมะเดื่อ
เออจำสิ้นน่ะดีแล้ว
อืม โอ้ย เมื่อย
เมื่อยนอนได้ยังไง
อืม เดี๋ยว
เมื่อยเขาบอกเขาเดินมา
เดี๋ยวปู่สิกลับมานะ
โอ้ยอย่าคอยกลับ
โอ้ย
กลับกลับแล้วจะไปอยู่ไหนอ๋อ
เขาเดินมันให้แล้วก็แล้วจะกล้าไปไหน
ไปไปใส่บาตรกดกดน้ำให้ได้บ่
ไป อยู่บ้าน
ปูได้บ่
บ้านจะปิน
อีปิน
ฮะ
ไปส่งบ่
เออ
ขับรถไปส่งบ่
ปู
ปิน
ไป
ฮะ
เอขับรถไปส่งบ่เนี่ยให้เอเนี่ยขับรถไปส่งบ่
บ่ไป
ใส่บาตรไปได้ฮับบ่
ไป
ปูได้ฮับได้บ่
ไปได้รับ
ครับ
ได้รับได้เออเออ
ได้ฮับดี ดี
โมทนาสาธุให้เขาร่ำเขารวยเด้อทุกคนทุกคนลูกหลานทุกคนเนี่ย
สาธุ
ครับ
ให้
ใส่บาตรพระตรงนู้นนะนะได้ฮับนะ
อยู่เย็นเป็น เออได้ได้เย็นเป็นสุข ขอให้อยู่ รวมหัวรวมท้ายพี่น้องเออ
ให้ให้ให้ทุกห้วยให้ลูกหลานทุกห้วยเยอะๆได้ปูลูกหลานได้บองลำบาก
เออเออ โอ้แล้วแต่ นั่นมันก็แล้วแล้วแต่
แล้วแต่บุญวาสนา
เออเออ เดี๋ยว ปู่ก็จะจะกลับวันนะ
เอามาคืนปูอยากกินยังบอสจะซื้อใส่บ้านไปให้ปูเอายัง
จะกลับ
กินหยังบ่
เอายัง
อยากกินอย่าง
ฮะอยากกินยังอยากกิน
ยังยังบ่
เออ
ยัง
น้ำพริกปักผักต้มน้ำพริกบ่
อืม
เอายังเอายัง
อย่างก็ได้ปูก็กินได้ทั้งนั้นแหละอืมอืมอืม
เอาดีดีอ่ะเคเคเค
อืม
อืม
มีแข้วอยู่บ่
อืมอืม
เจ็บผิดหูปะเนี่ย
มึงจะพึ่งไปเดี๋ยว
อย่างอ่ะ
กูจะ ต่อยหน้ามึงจะขอต่อยหน้าสักทีนะ
บ่แม่นคนละคน
อืม
คนละคน
ไอ้นู่นนู่นนู่น นี่บอกตาย
วันนี้
ฮะ
บอกตาย
บอกตายนะโตดีมันมันนี่มันนี่มันนี่
อย่างอ่ะ
กูต้องมานี้ออก
โตดีมันนี่มันนี่
เป็นอย่างอ่ะเรียกเจ๊พินมา
เนี่ย มานี่ กู
อย่างอ่ะ
เอามา
เห็น
เอามาหน่อยเอาตายมาหน่อยเอาหน่อย
เห็นอย่าง
มึงไปได้มาทั้งใดทั้งใดมา
ยัง
ไปไหน
ไอ้ กูเห็นมึงผ่านไปเรื่อย
ผ่านไปไหน
ๆมึงไปกินเหล้ากับใครมา
เห็นเรา เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปแล้ว
มึงไปทั้งโคนนะไปทั้งโคนนะ
ไม่ไปเฮิงแล้วตั้งแต่รถรถล้มไม่ไปแล้ว
บ่ได้ไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่รถล้มเลิกไปแล้ว
อ๋อผ่านไปปูเห็นดิ
อืม
ไปหนองกระโดนนู่นน่ะ
อืมแน่
รถล้มเลิกไปแล้ว
หา
ไป เห็นบอก
หานู่นน่ะที่โคงนู่นน่ะ
เห็นบอก
อืม
อืม
บ่ได้ไปแล้วบ่ได้
พี่ชายน่ะพี่ชาย
ว่าแล้ว
ไปแล้ว
น่ะพี่ชายคนโตน่ะ
ว่าแล้วบอก
บ่ได้ไปแล้ว
อย่า เดินทางไกลเด้อลูกเอ้ย
นี่เดินทางไกลนี่
อืมอืม
คนนี้คนนี้เดินทางไกลนี่
อืมทางไกลเนี่ย
เนี่ย
บ่ได้ไปแล้วอยู่บ้านแล้ว
อยู่เย็นเป็นสุข
เนี่ยคนเนี้ยเดินทางใกล้เนี่ย
เออ อยู่เย็นเป็นสุข
เหี่ยวก่อน
ออกต่างจังหวัดไปนู่นน่ะ
เจริญเจริญกันนะทุกคนทุกคนลูกทุกคน
ผู้หญิงผู้หญิงก็เลิกหมดแล้ว
เอางี้ดีกว่า
เออเออ
มื่ออื่นมักโตแต่ออกอย่างสิบเอ็ดโมงอ่ะปูบอกมาตวงนี่
อืม
สิบเอ็ดโมงมักโตแต่ มักโตมันจะออกยัง
อิง
มันว่า
ไปเรียกเจพินมาดิ
มันว่าเขาเป็นคน แท่งหวย จังได
บอลูกหลานแทงห้วยข้อปูไง ตบตบหัวบักโตมันตวงนี่
ไปหูมันบ่เนี่ย
โตมันแค่เล็กยัง ปูปูหลังเมืองนี้โตมันแค่เล็กยังมาอื่นน่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
อ้าว
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อะไรฮะ
ปู
ปูหมา
ปูหมา
กลับแล้ว